คุณและโทษของทรัพย์ ทรัพย์นั้นมีทั้งคุณและโทษ ขึ้นอยู่ว่าเกิดขึ้นกับใคร ถ้าทรัพย์เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ ย่อมมีโทษ โทษจากความห่วงกังวล ต้องคอยเฝ้าทรัพย์ ถึงแม้มีทรัพย์มากก็ไม่ให้ จึงไม่ได้ประโยชน์จากการมีทรัพย์ เหมือนบ่อน้ำใสที่เกิดขึ้นในป่าลึก ห่างไกลจากผู้คน น้ำนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ใครๆ รอแต่จะเน่าเสียหรือเหือดแห้งหายไป เมื่อคนตระหนี่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็นำทรัพย์นั้นติดตัวไปไม่ได้ หากตายในขณะจิตหวงแหนทรัพย์ จิตเศร้าหมอง จึงคอยวนเวียนเฝ้าทรัพย์ ไม่ยอมไปเกิด ก็เคยมีปรากฏมาแล้ว ทรัพย์เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ ก็เพื่อความห่วงกังวล นี้เป็นโทษของทรัพย์ที่เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ ตรงกันข้าม หากทรัพย์นั้นเกิดขึ้นกับผู้มีศรัทธา บุคคลผู้มีศรัทธา ย่อมเห็นอานิสงส์ของการให้ทาน เชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เห็นคุณค่าของบุญว่าเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทั้งปวง การเข้าถึงฐานะของความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ก็ด้วยอำนาจของบุญ เข้าถึงความเป็นกษัตริย์ พระเจ้าจักรพรรดิ ก็ด้วยอำนาจของบุญ เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ด้วยอำนาจของบุญ ผู้มีศรัทธาจึงมองทรัพย์ว่าเป็นเครื่องมือในการสั่งสมบุญบารมี ติดตัวไปภพชาติเบื้องหน้า จึงใช้ทรัพย์เลี้ยงตน เลี้ยงหมู่ญาติ และแจกจ่ายทำบุญ ฝนแม้ตกในที่ไกลบนภูเขาสูง ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ยังแม่น้ำให้เต็ม แล้วไหลไปสู่มหาสมุทรในที่สุดฉันใด ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในบุคคลใดแล้ว บุคคลนั้นรักษาให้มั่นคง หนักแน่นไม่คลอนแคลน ศรัทธาย่อมนำบุคคลนั้นไปสู่หนทางสวรรค์และพระนิพพานในที่สุดฉันนั้น